กราบสวัสดีนะครับ ผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมที่ผมจะมาทดสอบเสียงเจ้า ZX25R ครับเป็นเสียงท่อเนาะเป็น สาม รุ่น สาม ทรง แล้วก็ สาม สไตล์เลยครับ มาทดสอบเสียงให้ดูว่า แต่ละเสียงจะมีคันมีเสียงลักษณะเป็นเอกลักษณ์ยังไง แล้วก็มีเสียงทุ้มเสียงแหลมยังไงเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ฟังเลยครับนี่ครับเป็นรถสาม สามคันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูทรงทรงท่อแต่ละคันก่อน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นของ Leovince อ่าตัวนี้จะเป็นของ Leovince นะครับ เป็นท่อผมก็ทำเป็นท่อทรงออกล่างเนาะ ตัวนี้เป็นคันของท่าน เอ็ม นะครับ เอ็ม Channel แล้วตัวนี้ก็เป็นคันของผมเอง เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับผม เป็น Akrapovic ทรง shorty นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังทีละคันนะครับผม อันนี้ผมให้ดูทรงก่อน ทรงประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นของน้องตอมแต้มเองนะครับผมที่เพิ่งออกรถมาใหม่ เป็นทรง SC ทรงกระป๋องเนาะใช่ไหมครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแต่ละคันกันกันเลยนะครับ ว่าลักษณะเสียงมันจะเป็นประมาณไหน โอเคเดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียง Leovince ก่อนนะครับผม ครับ ท่าน เอ็ม Channel ครับผม ได้เลยครับ เสียงเดินเบานะครับ โอเคเรา เดี๋ยวขอขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะครับผม ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ขอฟังเสียงอีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงไอ้ท่อ Leovince คันนี้กันครับ ของท่าน M Channel เนาะ นี่ครับผมทรงก็โอเคสวยเลย อ่ะเอาเลยสตาร์ทเลยรีบรีบครับค่ำแล้ว โอเคเราฟังเสียง เดี๋ยวเดินเดินเบาก่อนนิดนึงเดินเบาก่อน โอเคลองลองประมาณหกเจ็ดพันรอบครับ โอเคครับฟังแค่นี้ครับหนวกหูชาวบ้านเขา <laughs> เยี่ยมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ Akrapovic ทรง shorty นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เมื่อกี้ฟังของท่าน M Channel เป็นเสียงอีกแบบหนึ่งเนาะโอเคเราฟังเสียงผมของผมครับ แตกต่างกันไหม ใกล้ใกล้เคียง ใกล้ใกล้เคียงกันเลยเนาะโอเคเราลองเดินเบาไปนิดนึง ไม่กล้าเอารอบตัด
พอแล้วครับ
โอเคครับ
ก็จะด่าเอาครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูคันนี้เลยครับผม ของน้องตองแต้มครับเป็นทรง SC ทรงกระป๋อง ไม่ติดแล้ว โอ้โหขนาดเดินเบา เดี๋ยวลองเบิ้ลนะครับผม แค่นี้ก่อนเนาะเรื่องดอกผมเสียงต้นอ่าโอเค โอเคกับท่านเอ็ม Channel มันจะเสียงคล้ายๆกันนะครับผมทรง Leovince กับทรง Shorty เนาะ จะคล้ายๆกันกับ Akrapovic แต่ไอ้เป็นเสียงทรง SC คันนี้จะเสียงออกแหลมๆ ประมาณลั่นๆหน่อย โอเค ก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูครับว่าชอบประมาณทรงไหนเสียงประมาณไหนยังไงก็ลองลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าทรงไหนโอเคกว่าสวยสวยกันยังไง
ครับ ชอบเสียงไหน
ชอบเสียงไหน <laughs> ช่วยช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนท่อกันอีกอยู่ใช่ไหมมีไหมท่านเอ็มมีไหม
มีครับมีมีครับ
ท่านเอ็มมีแน่นอนเนาะ
ครับ มีแน่นอน
น้องตอมแต้มมีไหม
มีครับ
มีแน่นอนแล้วก็ผมก็มีอีกแน่นอนครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามหน่อยนะครับว่าเราจะเปลี่ยนท่อเป็นทรงไหนยังไง โอเคงั้นยังไงคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?